จากนโยบายของรัฐบาลในการต่อยอดการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น โดยการพัฒนาพื้นที่ทั้งทางกายภาพและทางสังคม เพื่อเป็นการยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ จึงทำให้เกิดการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ที่มีพื้นที่เป้าหมายหลักประกอบด้วยจังหวัดระยอง ชลบุรี และฉะเชิงเทราซึ่งในส่วนของจังหวัดระยองคาดว่าเมื่อดำเนินงานตามแผนการพัฒนา EEC จะมีแนวโน้มการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากทำให้ความต้องการใช้น้ำในพื้นที่มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กรมชลประทานวางแผนเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในพื้นที่ โดยมีอ่างเก็บน้ำประแสเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่สำคัญและมีศักยภาพในการกักเก็บน้ำได้ถึง 295 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี จากปริมาณน้ำท่าตามธรรมชาติที่มีมากถึงปีละประมาณ 300 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี โดยคาดการณ์ความต้องการใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำประแสในปี 2570 จะมีการใช้น้ำ 225 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ดังนั้นจะเหลือปริมาณน้ำใช้การอีกเพียง 70 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แต่แผนการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรกรรม รวมถึงใช้ในการพัฒนาพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ในปีดังกล่าว ยังต้องใช้ปริมาณน้ำอีก 230 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี นั่นหมายความว่าจะสามารถใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำประแส 70 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ประกอบกับการสูบผันน้ำจากคลองวังตะโนด 70 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ปริมาณน้ำในส่วนที่เหลือนั้น ที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการก่อสร้างระบบสูบผันน้ำจากคลองสะพานแนวที่ 1 แล้วเสร็จ โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน กดปุ่มเปิดการดำเนินโครงการ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 แต่ทั้งนี้ก็ยังมีปริมาณน้ำส่วนเกินในลุ่มน้ำคลองสะพานอีก ที่จะสามารถสูบกลับมาใช้ได้ตามแผน จึงต้องดำเนินการก่อสร้างโครงการสูบผันน้ำจากคลองสะพานแนวที่ 2 เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเติมปริมาณน้ำ โดยโครงการมีหัวงานตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านแก่งหวาย ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ลักษณะโครงการประกอบด้วย โรงสูบผันน้ำพร้อมเครื่องสูบน้ำ vertical pump จำนวน 5 เครื่อง อัตราการสูบน้ำ 50 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ระยะเวลาก่อสร้าง 4 ปี โดยมีกรอบวงเงินงบประมาณ 750 ล้านบาท และได้ดำเนินการวิเคราะห์อัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อได้ดำเนินการแล้วเสร็จทั้งสองโครงการ จะทำให้ปริมาณน้ำต้นทุนเพิ่มในอ่างเก็บน้ำประแสถึง 100 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี เพียงพอสำหรับเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้กับพื้นที่ EEC จังหวัดระยอง ทั้งยังเป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค และการเกษตรในพื้นที่อย่างเพียงพอไม่ขาดแคลน เมื่อดำเนินการร่วมกับแผนดำเนินการในส่วนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ยังมีปริมาณน้ำที่เหลือ สามารถเชื่อมต่อมายังจังหวัดชลบุรี และกระจายต่อไปยังอ่างเก็บน้ำอื่น ๆ ในบริเวณใกล้เคียง ทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องน้ำต้นทุน ในเขตพื้นที่พัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ และรองรับความต้องการใช้น้ำทุกกิจกรรม ในพื้นที่อย่างสมดุลและยั่งยืนตลอดไป